สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาสิไปที่หลักร้อยนะครับเนาะไปที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยบนนะครับในชุดนี้มีเลขสามตัว นะครับเนาะสำหรับในรายชื่อของเพื่อนของเฮานะครับเนาะก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังอยู่ที่เดิมเนาะนะครับผมในตัวนี้นะครับนะล่าสุดเลยนะครับ นะครับล่าสุดนะครับเนาะก็ยังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ใน รอบนี้เนาะนะครับผมเอาเพื่อนๆนะครับเนาะก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับมาร่วมทำบุญกันได้นะครับเนาะสร้างองค์พระประธานองค์ใหญ่นะครับเนาะนะครับผมในหมายเลขบัญชีนี้นะครับ ธนาคารทหารไทยธนชาตินะครับ ที ที บี หก สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ สี่ ห้า ชื่อบัญชีพระขาวทวีทรัพย์นะครับผมสร้างพระประธานองค์ใหญ่เนาะนี่ก็เป็นเบอร์โทรของไอ้นาบุญนะโทรได้ทั้งสองเบอร์เข้าไลน์ในเบอร์ข้างล่างนี้นะครับผมเอานะครับยังอยู่ที่เดิมเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะอนุโมทนาสาธุเพื่อนๆนะครับเนาะเฮากะสินะครับผมถ้าได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างนะครับเฮากะสิเอาภาพมาให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเนาะนะครับผมในบุญครั้งนี้ก็เป็นบุญใหญ่นะครับเนาะนะครับ ในราคา สี่แสน นะครับเนาะนะครับก็หน้าตักกว้างห้าเมตรห้าสิบสูงเก้าเมตรนะครับราคา สี่แสน ไม่รวมฐานนะครับตั้งแต่เฉพาะตัวองค์พระเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้เฮาสิไปที่หลักร้อยบนนะครับผมเนาะหลักร้อยบนในชุดนี้มีอยู่สามตัวนะครับ การประเมินผลนะครับใช้หลักหมื่นสองครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สองสามครั้งหน่วยครั้งที่สองสองครั้งร้อยครั้งที่สามสองครั้งแล้วก็ร้อยครั้งที่สี่สิบครั้งที่สี่สองครั้งหน่วยครั้งที่สี่บวกหกคงที่ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสามนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับเนาะในชุดนี้นะครับ หลักหมื่นก็คือนะครับเนาะตัวนี้ก็จะเป็นประมาณสักยี่สิบสองงวดนะครับเนาะยี่สิบสองงวดนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขหนึ่งสองครั้งก็ได้สองนะครับหลักพันเลขแปดหลักร้อยเลขแปดหลักสิบบนเลขเก้าหลักร้อยครั้งที่สองเลขห้าสามครั้งห้าสามสิบห้าได้ห้า แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขศูนย์สองครั้งได้ศูนย์นะครับแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดสองครั้งนะครับก็เป็นสี่นะครับ หลักร้อยครั้งที่สามหลักร้อยครั้งที่สี่เลขหก หลักสิบครั้งที่สี่เลขห้าสองครั้งเป็นศูนย์หลักหน่วยครั้งที่สี่เลขหกบวกหกคงที่ตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับเนาะสองบวกแปดได้ศูนย์ศูนย์บวกแปดได้แปดแปดบวกเก้าเป็นเจ็ดเจ็ดบวกห้าเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหกหกบวกหกเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปดแปดบวกหกคงที่ได้สี่สี่ไปอีกหนึ่งเป็นห้าห้าไปอีกสามเป็นแปดสี่ห้าแปดนะครับเนาะมาที่เลขห้านะครับในหลักร้อยนะครับเราจะไปที่หลักร้อยสูตรสามตัว งวดต่อมาห้าเก้าหกนะครับห้าหกเก้ามาที่เลขหก ในหลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับแปดเก้าสองมาที่เลขสองนะครับ ในหลักร้อยนะครับ งวดต่อมาสามศูนย์เก้ามาที่เลขสามนะครับในหลักร้อยนะครับสามแปดแปด นะครับเนาะงวดต่อมานะครับ สามศูนย์เก้าอีกมาที่เลขสามนะครับได้ตัวเดิมมาตัวเดิมนะครับผมในชุดนี้นะครับแล้วก็งวดต่อมาก็เก้าศูนย์สามมาที่เลขสาม สามห้าสองนะครับงวดต่อมานะครับสองสามหกก็ได้ไปที่มาที่เลขสามนะครับเลขสามมาหลักร้อยถึงสี่งวดติดกันนะครับต่อมานะครับได้สองสามหกมาที่เลขสองนะครับเนาะสองสี่หกนะครับแล้วก็งวดต่อมาสามสี่เจ็ดนะครับมาที่เลขสามอีกหนึ่งรอบนะครับเนาะเลขสามมาบ่อยมากนะครับในก่อนหน้านี้เนาะ ต่อมานะครับสี่ห้าแปดนะครับมาที่เลขแปดนะครับ มาที่เลขแปดนะครับเนาะต่อมาสี่ห้าแปดอีกมาที่เลขแปดอีกนะครับได้ตัวเดิมมาตัวเดิมนะครับงวดต่อมานะสามห้าหกมาที่เลขสามนะครับ มาที่เลขสามในหลัก ร้อยนะครับห้าหกเก้ามาที่เลขหก ในหลักร้อยหกสี่หกเนาะนะครับงวดต่อมาเก้าศูนย์สามมาที่เลขเก้านะครับในเก้าเจ็ดแปดนะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับ ได้ไปที่หกเจ็ดศูนย์นะครับมาที่เลขหก ในหลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับเจ็ดแปดหนึ่งนะครับมาที่เลขแปดในหลักร้อยแปดเก้าแปดนะครับงวดต่อมานะครับ เจ็ดแปดหนึ่งมาที่เลขหนึ่งนะครับหนึ่งสี่ห้า นะครับสำหรับนะครับผมสามงวดล่าสุดนี้สามงวดล่าสุดนี้เดี๋ยวเราสิไปคำนวณพร้อมกันเพื่อนนะครับเนาะไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับเนาะในสามงวดล่าสุดนะครับตั้งแต่สองห้าสองแล้วก็แปดเก้าห้าแล้วก็งวดต่อไปจะได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับ ไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับสามงวดล่าสุดนะครับเราจะมาคำนวณสามงวดล่าสุดในหลักร้อยสามตัวนะครับเข้ามาตำแหน่งใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับ เราใช้หลักแสนก็คือเลขห้าสองครั้งก็ได้ศูนย์ นะครับ หลักหลักหมื่นหลักหมื่นสองครั้งห้าแหละห้าสองครั้งได้ศูนย์หลักพันเลขแปด หลักร้อยเลขหนึ่งหลักสิบบนเลขสี่นะครับแล้วก็ไปหลักร้อยครั้งที่สองนะครับก็คือเลขสองสามครั้งก็จะเป็นหก แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขสองสองครั้งเป็นสี่นะครับร้อยครั้งที่สามคือเลขสามสองครั้งก็เป็นหกนะครับร้อยครั้งที่สี่เลขสอง นะครับสิบครั้งที่สี่เลขสามสองครั้งก็เป็นหกนะครับหลักหน่วยครั้งที่สี่เลขเก้าแล้วก็บวกหกคงที่ นะครับ ตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นหก หกบวกหกคงที่ได้สอง สองนะครับไปอีกหนึ่งนะครับก็จะเป็นสาม นะครับ ไปอีกสามก็จะเป็นหก ครับตัวนี้ นะครับได้สองสามหกเลขออกไปที่สอง ห้าสอง นะครับในหลักร้อยของเราในตัวนี้นะครับก็จะมาที่เลขสอง มาที่เลขสอง นะครับ แบบนี้เนาะ นะครับ ผลต่อมานะครับตำแหน่งเดิมนะครับหลักหมื่นก็คือเลขสองสองครั้งได้หกสองครั้งได้สอง หลักหมื่นหลักพันเลขหนึ่ง หลักร้อยเลขสอง หลักสิบบนเลขห้า ไปที่หลักร้อยครั้งที่สองนะครับเลขสามนะครับสามสามครั้งก็จะเป็นเก้า หลักหน่วยครั้งที่สองเลขเก้าสองครั้งเป็นแปด ร้อยครั้งที่สามคือเลขหนึ่งสองครั้งได้สอง ร้อยครั้งที่สี่เลขเก้า สิบครั้งที่สี่เลขเก้าสองครั้งก็ได้แปด หน่วยครั้งที่สี่เลขห้า บวกหกคงที่ นะครับตำแหน่งนี้บวกกันเลยครับนะ บวกกันเลยหนึ่งบวกสองเป็นสามบวกสองเป็นห้าห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้าเก้าบวกแปดเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสองก็เป็นเก้าเก้าบวกเก้าเป็นแปดแปดบวกแปดเป็นหก หกบวกห้าเนี่ยมันจะเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่จะได้เจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับได้เจ็ด เจ็ดไปอีกหนึ่งนะครับเจ็ดไปอีกหนึ่งก็จะเป็นแปด แปดไปอีกสามก็จะเป็นหนึ่งนะครับนะครับเนาะก็จะได้เจ็ดแปดหนึ่งในงวดล่าสุดนี้ออกไปที่แปด เก้าห้า นะครับ แล้วเลขแปดตัวนี้มาที่หลักร้อยนะ สูตรนี้เดินดีมากนะครับสามตัวนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับผมประมวลผลไปเลย นะครับหลักหมื่นก็เลขหกสองครั้งได้สอง หลักพันเลขสาม หลักร้อยเลขแปด หลักสิบบนก็เลขเก้า หลักร้อยได้สองนะครับก็คือเลขหนึ่งสามครั้งก็ได้สาม หลักหน่วยก็ได้สองเลขเลขหกสองครั้งได้สอง ร้อยครั้งที่สามเลขศูนย์สองครั้งได้ศูนย์ ร้อยครั้งที่สี่เลขสี่ สิบครั้งที่สี่เลขสี่สองครั้งเป็นแปด หน่วยครั้งที่สี่ก็เป็นเลขเก้าบวกหกคงที่ เอาละนะครับเนาะในวันนี้จะได้เป็นตัวใด นะครับสองบวกสามเป็นห้าห้าบวกแปดเป็นสามสามบวกเก้าเป็นสองสองบวกสามเป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกเก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสี่ ได้สี่เนี่ย ได้สี่ สี่ไปอีกหนึ่งเป็นห้า ห้าไปอีกสามเป็นแปด ในงวดนี้นะครับหลักร้อยนะครับได้ไปที่สี่ห้าแปดสี่ห้าแปดนะครับ สี่ห้าแปดนะครับเนาะหลักร้อยนะครับ ถ้าเป็นสี่ห้าแปดนะครับ ในหลักร้อยนะครับเนาะเราจะเขียนหลักร้อยไว้ตรงนี้นะครับ รอเลยนะครับหลักร้อยรอเลยนะครับหลักร้อยมีสามตัวนะครับ ร้อยรอเลยนะครับ นะครับ หลักร้อยนะครับ นะครับ สี่ ห้า แปด หลักร้อยนะครับสามตัวสี่ห้าแปดนะครับ ในชุดนี้เดินดีมากๆนะครับสี่ห้าแปด ในหลักร้อยนะครับเนาะนะครับ ในชุดนี้นะครับแล้ววานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับหลักหน่วยของเราในตัวนี้นะครับ อ่ะเราปรับแสงสักนิดหนึ่ง ปรับแสงสักนิดหนึ่งนะครับเนาะ ในตัวนี้นะครับเนาะในตัวนี้ มันจะมีเลขแปดอยู่ตรงนี้มันชนนะครับแปดชนนะครับตัวนี้ นี่เลขสี่ตัวนี้สองสามสี่แปดสี่ตัวนี้ครับที่เป็นตัวรองเนาะที่เป็นตัวรองนะครับสองสามสี่แปด มันจะมีสองนะครับมีสอง สามไม่มีสี่ไม่มีมีแปด มันมีแปดอยู่นะครับนะครับ ในตัวที่ชนนะครับเราก็จะทิ้งไม่ได้นะครับเราจะไม่ให้พลาดโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีแปดอยู่ตรงนี้นะครับมีแปดอยู่นะครับแล้วแปดตัวนี้มันก็ไปชนเลขวิ่งตัวเดียวด้วยวิ่งตัวเดียวมันชนสองสูตรนะครับก็คือแปดนะครับ นะครับวิ่งตัวเดียวสองสูตรมันจะได้แปดครับเพื่อนเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะ เออ ทิ้งอะไรได้นะทิ้งไม่ได้นะครับ ตัวที่เราเทียบชนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ เอกสารของเราเนี่ยนะครับค่อนข้างจะหายากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับตรงที่เราเทียบชนให้เพื่อนๆ อ่า นี่นะครับเนาะก็คือวิ่งตัวเดียวนะครับที่เราชนนะครับเนาะ ครับเนี่ยมันชนสองตัวนี้ก็คือแปดเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เราก็จะทิ้งไม่ได้นะครับทิ้งไม่ได้สองตัวนี้นะครับก็คือแปดนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในหลักสิบของเรานะครับเนาะในหลักสิบของเราเราก็ยังจะไม่ตัดนะครับเรายังจะไม่ตัดแปดนะครับ แปดนะครับเราก็จะต้องเพิ่มแปดมาอีกนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ตัดแปดนะครับ เราจะยังไม่ตัดแปดนะครับเพื่อนนะ ตัวนี้ก็ยังไม่ตัดแปด เราจะเพิ่มแปดเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับเพราะว่ามันชนตัวนี้ ชนแปดนะครับศูนย์นี่ชนแล้วนะครับชนเก้าชนแล้วเจ็ดชนอ่าเจ็ดไม่มีมีชนหกแต่ตัวที่ชนนะครับสองกับแปดในสามสี่ตัวนี้นะครับเพราะนั้นนะครับเราจะเพิ่มแปดไปก็จะเป็นแปดแปดนะครับหนึ่งแปดสองแปดเจ็ดแปดสี่แปดนะครับ ก็คือเพิ่มแปดมาตรงนี้นะครับ เราเพิ่มไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยเอาเลขเด่นมาจับนะครับเราเลขเด่นมาจับแล้วเราก็จะตัดไปในทีหลังนะครับตัดไปทีหลังเดี๋ยวเราตัวนี้เราวางชุดนี้ไว้ก่อนนะครับนะ ก็จะเพิ่มมาจะเป็นสามสิบคู่นะครับ นะครับก็จะเป็นแปดแปด นะครับแล้วก็หนึ่งแปด อ่ามันต้องเพิ่มข้างล่างเนาะ เพิ่มข้างล่างนะครับมันถึงจะถูกต้องนะครับเพิ่มข้างล่างไม่ใช่เพิ่มข้างๆนะครับ เพิ่มข้างล่างนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น หลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยมันจะต้องเป็น แปดแปดตรงนี้นะครับ ลบหลักร้อยออกก่อน นะครับเราเพิ่มมานี้นะครับ เพราะมันเป็นเลขเด่นอยู่นะครับเราก็ต้อง เอาไว้ก่อนนะครับแปดแปด หนึ่งแปด สองแปด สาม สองแปดเจ็ดแปดโอ้ยเนาะ สองแปดครับเจ็ดแปด แล้วก็สี่แปด นะครับก็จะเป็นสามสิบคู่นะครับเนาะ นะครับตัวนี้หกตัวนี้ห้านะครับเป็นสามสิบนะ เดี๋ยวเราค่อยเอาแต้มรวมมาจับนะครับแล้วก็จะลดลงไปอีกนะครับเนาะเราจะใช้เลขเด่นเนี่ยนะครับเนาะตัวนี้มันชนแปดนะครับตัวนี้คำนวณใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะสำหรับหลักร้อยนะครับงวดนี้นะครับหลักร้อยนะครับเนาะร้อย หลักร้อย สี่ ห้า แปดสามตัวนะครับสี่ห้าแปด ในหลักร้อยนะครับผมสำหรับในวันนี้เนาะนะครับผมในช่วงนี้เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะนะครับ นะครับเดินยาวเลยนะ ในหลักร้อยนะครับ เพื่อนๆคำนวณตามนี้ก็ได้ตามนี้นะครับ สอง สาม สองสามหกเนาะ สองสามหก นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดแปดหนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ด แปดหนึ่ง วันนี้ได้สี่ ห้าแปดนะครับ ก็จะมาที่เลขสองเนาะตัวนี้ ตัวนี้จะมาที่เลขแปด นะครับ สำหรับในงวดนี้สี่ห้าแปดตัวไหนจะมานะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในหลักร้อยของเราในงวดนี้นะครับเนาะนะครับผมได้ออกมาที่สี่ห้าแปดแล้วนะครับหลักร้อยรอนะครับเดี๋ยวหลักร้อยรอแล้วนะครับเดี๋ยวเราจับคู่เด่นมาใส่หลักร้อยนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับสองตัวบนของเราได้ไปที่สามสิบคู่เดี๋ยวเข้าจังควายเอาเลขเด่นมาจับนะครับเพื่อจะลดตัวเลขลงไปนะครับฟันธงคู่เดียวชุดเดียวเหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับในคลิปนี้เอาเพียงจะเรียนลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ